จองอันนี้ผ่านกรุ๊ปนะคะ นั่งรอในแอร์นะจ๊ะ วันนี้ร้อนมาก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  ซานตามารีนา นี่ อาหารของเรามื้อเที่ยง <laughs> มื้อเที่ยงที่เหมือนมื้อเช้ากับบรรยากาศข้างหน้า
ไม่ มันเป็น
สมาชิกที่ ติ้ง ติ้งคุณขิม ซานโตรินี Vietnam นี่ไง
อ๋อ
แล้ว
มันก็คือแค่แบบ
โดมใช่แล้วก็จะมองไปที่สะพานมังกรได้นะจ๊ะ tourist มาก อ้าวอย่า นี่เอเปปาร์คเย้มาถึงแล้ว ร้อนเท่าไหร่ก็ต้องสู้ นี่คือเอเปปาร์คและที่ตรงข้ามนู้นคือสะพานมังกร จุดจบอากาศร้อน เข้าคาเฟ่ค่ะ น่ารักมากินไอติมกันครับไอติม homemade ไปชั้น2มีแอร์ฉันต้องการแอร์มันร้อนมาก Grab อีกแล้วจ้า รอบนี้ไปไหนจ้าคุณคิม
ไปสะพาน
ชื่ออะไรจ้าที่ไปถามพนักงานร้าน
โท โท
ถั่วเฟือกวะ
ไม่ออก
ออกเสียงไม่ค่อยถูกอ่ะ มันยากนะจ๊ะภาษา แต่พนักงานน่ารักมากเลยจ้ะปักหมุดให้
จริงพนักงานน่ารักจริง แบบเป็นคนดี
ดานัง เมืองที่มีสะพานเยอะโคตรๆ เขาเป็นเมืองท่าเนาะ เก็บแล้วขึ้นแกร็บอีก ถึงแล้วค่ะสะพานที่เราใฝ่ฝัน
ยังนะคะยังไม่จบ
<laughs> พาน้องมา สะพานดันด้นกันมานะคะ ก็เวลามันเหลือ ก็เวลามันเหลือ <laughs> หาทำ
กำลังส่องอยู่ว่าตรงไหนแต่ไม่มี
ก็คือว่าถ้าเราจะไปถ่ายรูป เราต้องเข้าช่องนี้ เราก็คือนักท่องเที่ยวมากเวอร์ เขาก็คือมองเราอยู่นะ แต่ว่าเราอยากถ่ายรูปอะ พอดีเธอ ต้นหญ้า จะได้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ไปตามหา checkpoint <laughs> ต้องมาวนขึ้นสะพานถั่วเฟือก
ยังไม่ทันได้ใช้งาน
โอ้ยวิวไม่ธรรมดานะคะขิม
อืม
ทะเลวิบวับมาก
อ๋อ
มีภูเขาด้วย ขิมฉันหลอกเธอมาฆ่าในป่า <laughs> ริมทะเล นี่นะคะ
จางไข่
นี่ถ่ายรูปแล้วกลับกัน
ひょな夜だけどどよめききらめきと君も。
ก็คือมาไกลมากเพื่อถ่ายรูปกับสะพาน คนมันเวลาเหลือเนาะ
แล้วก็มา70,000 ฉันตกไปต้องหา
ยังไงคะผ่านไปแล้ว กลับแล้วจ้า สนามบินดานังสวยจัง